สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Madame Ann Kitchen วันนี้นะคะมาม่าจะให้น้องเกดน้องกายนะมาดูวัตถุดิบแล้วมาเดากันดีกว่าว่าเราจะทำอะไรกันได้นะคะวันนี้เรามีขนมปังที่เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะนี่นะคะแล้วก็มีหมูทอดแล้วก็มีผักนานาชนิดเลยแล้วก็มีชีสมีสาหร่ายแล้วก็มีพิมพ์นี่นะคะนี่เลยพิมพ์ เอาไว้ตกแต่งถ้าเห็นอุปกรณ์พวกนี้แปลว่าเราจะทำอะไรที่เขาเรียกว่าหลอกเด็กให้ทานอาหารเยอะๆเพราะฉะนั้นอาหารจะต้องมีความน่ารักมุ้งมิ้งตะมุตะมิแน่นอนนะ เด็กๆสรุปทายกันถูกหรือยังคะว่าเดี๋ยวแม่แอนจะทำอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะงั้นเฉลยเลยแล้วกันวันนี้เราจะทำมินิเบอร์เกอร์หมีน้อยค่ะ
นี่มินิเบอร์เกอร์หมี
มินิเบอร์เกอร์หมีน้อยนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวพร้อมกันหรือยังเริ่มกันเลยไหม
ทำแล้ว
เราจะใช้ขนมปังลักษณะแบบนี้จริงๆหาซื้อยี่ห้อไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้แต่อันนี้คือเราซื้อในซูเปอร์เราก็หาขนาดที่เราต้องการมันจะเป็น Honey Soft Roll นะคะเป็น ขนมปังนุ่มๆที่มีส่วนผสมของน้ำตาล
แม่จ๋าเดี๋ยวกันนะอันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นมีดแกะสลักค่ะเราก็จะใช้มีดอันนี้มาเรามาเริ่มกันเลย
แกะสลัก
ก่อนอื่นเราจะทำเป็นหน้าหมีน้อยนะคะเราจะต้องทำการ เปิดหน้าหมีเป็นช่วงตรงนี้ของหมีอ่ะถ้าเวลาเป็นการ์ตูนมันจะมีตรงส่วนที่เป็นสีขาวๆยื่นออกมาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยอ่ะมา กายอย่าชนแขนออกมาเอาแขนออก
วาดรูปเหรอ
ไม่วาดค่ะ ก็เอาจริงๆก็กึ่งๆคล้ายๆการวาดรูปนะคะ เราจะ ฉลุลายลงไปอย่างนี้
นึกว่าจะแบบวงกลมใหญ่ๆ สรุปจะทำเป็น My Melody เหรอเนี่ย
ไม่ใช่ My Melody
ก็หน้าเล็กๆอย่างนี้ไง แล้วตรงนี้ก็ใหญ่ๆเหม่งใหญ่เหมือนหนูไง
ตรงนี้นะคะหลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นรอยเดี๋ยวจะทำการเปิดหน้าหมีออกมานี่หลังจากเรา แกะสลักไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่เห็นเหมือนหมีเลยอ่ะ
เดี๋ยวสิ
เหมือนหมามากกว่า
นี่นะคะแล้วเราก็ คว้านเนื้อส่วนนี้ออกนิดหนึ่ง เนื้อขนมปัง นะคะ นี่เลย เราได้แบบนี้แล้วนะ คล้ายๆหน้าหมียังหมีแบบ Rirakkuma อะไรอย่างเงี้ย เราได้แบบนี้เสร็จแล้วผ่าครึ่งนิดนึงเพราะเราจะทำมินิเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะขนมปังอันนี้เป็นวงกลมเราก็ยึดตรงนี้เป็นแกนกลางนะคะเราก็เริ่มเปิดด้านตรงนี้
ขอขโมยกินหน่อยนะ
กินอะไรคะ
พอ ขอขโมยกินข้าวโพดหน่อย
มีดอันนี้มันไม่ค่อยคมอ่ะขอใช้อันนี้นะคะรู้สึกจะควานง่ายดี
มาจ้ะเอาถาดผักมาหน่อย
แป๊บหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราได้ขนมปังที่สามารถแบบเปิด ง้างออกมานิดนึงได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งหน้าตากันเลยวันนี้ง่ายมากเพราะว่าวัตถุดิบนี่คือแบบว่าค่อนข้างสำเร็จรูปนะคะเพราะเราจะเน้นการตกแต่งหน้าตาให้ดู เราจะใช้ชีสเป็นหลักเลยค่ะ
จะทำเป็นหน้าตาอะไรอ่ะ
หมีไงก็หมีน้อยไงมินิเบอร์เกอร์หมีน้อยเมื่อกี้พูดไปแล้ว
อ้าว แล้วหมีตัวละครอะไรอ่ะหรือว่าตามใจมาไข่เจียวหอมผ้าหมีน้อย
ตัว คล้ายๆ Rirakkuma
เรียกคุมะ
เราใช้นะคะพิมพ์จริงๆก็ เอาพิมพ์ที่เรามีอยู่นะคะมา ปรับเปลี่ยน
ทำไม ตามัน อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำ
อันนี้คือ สมมุติว่าเป็นจมูกของหมี
จมูกใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เราลองดูซิว่าเราเป็นวงกลมได้ไหมก็พอได้อยู่นะ
หนูว่าลีลักคุมะนะ
นี่ จมูกของหมีนะคะแล้วเราจะเติมตาเติมหน้า จริงๆมันมีหมีหลายส่วนขอทำทีเดียวเลยแล้วกันนะอ่ะมาเรามาปั๊มต่อ
อร่อย ขอกินก่อนแล้วกันนะมาม่า
อันนี้กำลังจะทำหน้าหมีที่เหมือนใครเคยดูใครเคยมีตุ๊กตาซาริโออย่างเช่นคิตตี้ใส่หมวกคลุมหมีอะไรประมาณเนี้ยใครนึกออกบ้าง หรือหมี เป็น Rirakkuma หน้าหมีใช่ไหมแล้วก็ใส่หมวกคลุม Rirakkuma อีกทีหนึ่งวันนี้เราจะทำแบบนั้นล่ะค่ะ มาตรงนี้นะคะ
นี่เหรอ
ใส่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วเราก็จะใช้อีกครึ่งหนึ่ง ทำเป็นหู ทำเป็นหูนะคะ นี่ หูหมีก็ต้องตัดบางส่วนออกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้สาหร่าย แต่งเป็นจมูกเป็นตาอะไรประมาณนี้คือถ้าใครมีพิมพ์สำเร็จนะก็ ใช้เลยก็ได้แต่ว่าพิมพ์สำเร็จของเราวันนี้มันค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าขนมปังเราเท่านี้นะเราจะใช้วิธีการใช้มีดปลายแหลมเนี่ยแหละค่ะ
มามาวาดรูปมามา
จมูกหมีทำไง
วาดรูปเร็ว
จมูกหมี เราได้จมูกหมีแล้วนะคะ อาจจะไม่สมประกอบเท่าสักเท่าไหร่ คือถ้าใครมีแบบว่าตาปั๊มสำเร็จรูป ก็ ลองเอามาทดแทนกันดูได้ เดี๋ยวเราจะทำลูกตาหมี นี่ เป็นน้องหมียัง เป็นน้องหมีแล้ว นี่ไง เป็นน้องหมีเรียบร้อยแล้วนะคะ หันดูนิดนึง หันให้ดูนิดนึง น่ารัก น่าตี น่าหยิก เดี๋ยวเรามาทำ น้องหมีส่วนข้างบนที่เป็นคล้ายๆ อย่างที่บอกว่าเป็นคล้ายๆแบบน้องหมีสวมปลอกตุ๊กตาหัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จพร้อมกันทีเดียวแล้วกัน เพราะว่ามันทำยากมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ารักไหมคะ เหมือนไหม เหมือนหมี Rirakkuma ไหม ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ ใกล้ได้กินละ เอาชีสใส่เข้าไปข้างในขนมปังด้วย เพราะเด็กๆชอบทานชีสกันมากเลย ชีสนี่แคลเซียมสูงนะคะ ชีสมันอยู่นอกตู้เย็นมานานมากเลย มันเริ่มแบบว่าหลอมละลายหลอมเหลวอะไรเงี้ย ชีสขาดวะ นะคะ เสร็จแล้วนะ ถ้าเราใส่ไม่เต็มเราอาจจะแบบพับครึ่งนิดนึงค่ะ นี่เลย ใส่เข้าไป ตรึงตรึง อย่างนี้นะ แล้วเราก็เอา หมู ที่เราทอดเสร็จแล้ว นะคะ เรียงเข้าไป ใส่ผักสักเล็กน้อย น้องเกดอะเมื่อกี้จกผักกินแบบว่า <laughs> ผักสวยๆกินไปหมดแล้วอะ ผักสวยๆกินไปหมดแล้ว เหลือแต่ผักแบบว่าเหี่ยวๆให้มาม่า ใช่ไหมคะ
หนูก็กินมะเขือเทศกินพวก ข้าวโพดด้วยนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องหมี Rirakkuma จริงๆเราต้องกลับด้านกันเนาะ ให้มันอยู่ด้านนี้มันก็จะแบบสมดุลพอดี แต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะ เสร็จเรียบร้อย น้องหมี ซูมนะคะ แล้วก็ลงมาอย่างนี้ โอ้โอ้ น่ารักมากเลย ว้าว น่ารักไหม
น่ารักแต่หนูอยากกินนี่ก่อน
น่ารัก เกนะกินผักก่อนประจำเลย อ่ะ ใครจะชิมคนแรก น้องกายเนาะ เอามาป้อน
หนูกัดไม่ลง
น้องเกดกัดไม่ลงอ่ะ อ่ะ กายชิม ไม่กล้า คือมันน่ารักจนไม่กล้ากินเลยอ่ะ กายกล้ากินไหม
ไม่ชอบ
ไม่กล้าเพราะอะไร เพราะมีผัก <laughs> ไม่กล้าเพราะมีผักใช่ไหมกาย
ป๊ากินเองป๊ากินเอง
อ่ะ อันนี้ให้ป๊าป๊าทั้งชิ้นเลย แล้วเดี๋ยวค่อยทำใหม่
โอ้ยกินนะ
โอ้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 
อย่าทำท่าปากเล็กสิ
มาหน้าหมีบี้หมดแล้วเนี่ย
ทำไมแย่งมะเขือเทศหนูไป
โอ้โหร่วง
อร่อยเลยเนาะ
อันไง
ขนมปังมันนุ่มเลยแล้ว
ใช่ ขนมปังอันนี้ซื้อได้ที่ Home Fresh Mart
จะบอกว่า อย่างเงี้ยน่ารักดีแต่ทำอะไรป๊าป๊าไม่ได้ป๊าไม่สนใจเรากินอย่างเดียว
มากินหมด กินดูดิบีบจนหน้าหมีบี้หมดเลยอ่ะ
เอาลองชิมดู
เอามาให้หนูกินก่อน
คุณประโยชน์ครบทั้งผักทั้งหมูทั้งขนมปัง
กรอบ อ้าว นี่มีฟันซีกเดียวนะ <laughs> มีฟันซีกเดียวฮะไหวไหม
เอาลองกินได้
อร่อย
น่าสนนะ ห่
อร่อยจังเลยเนาะ
วงมะเขือเทศ
ก็ใครอยากจะทำตามมาดามแอนนะคะก็ลองทำตามดูนะ
ใช่แต่ว่าระวังนิดนึงนะคะถ้าใช้มีดควรให้มีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ โอเค วันนี้เป็นไงฮะ เต็มปากอยู่เลย <laughs> วันนี้ยังเต็มปากอยู่เลย
ยังไม่หมดอยู่เลยอ่ะ
ก็ใครอยากให้มาดามแอนคิทเช่นทำเมนูอะไรนะคะอย่าลืมเม้นบอกนะคะหรือใคร
ใช่ค่ะ
ทำแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรมาเล่าให้ฟังด้วยนะ
ใช่หรือว่าผิดพลาดตรงไหนนะคะเม้นมาบอกกันได้แล้วก็อีกนิดนึงคือหมูทอดเนี่ยถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นพวกไส้กรอกหมูแฮมเบคอนเอาไปทอดก่อนก็ได้เลยตามแล้วแต่ชอบคือเอาไปสามารถ adapt ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับแต่ละบุคคลให้เข้ากับความชอบของแต่ละคนแทนเนาะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้ารักกันชอบกันต้องทำไงคะเกส
บายบาย
อย่าลืมกดไลค์
<laughs> บ่ายจบเลยอ่ะงี้กดไลค์ กดแชร์
กดแชร์ทำไง กด Subscribe
กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง <laughs> คิดสดอ่ะไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ
บาย